มาว่าถึงตมอีกรอบอืมขอบคุณแม่พลอยนะความรู้เชิงลึกดีๆเรียนรู้อืมหลักฐานข้อมูลค้นค้นค้นเชิงลึกนะอะ <laughs> มาของแม่พลอยโพสอนุญาตนะคะ ตู้ไปสืบมาให้ละอืมเสือกเพื่อศึกษานะสู่เรื่องการติดตมจริงนะอืมเผือกเพื่อการศึกษานะได้ความรู้เพิ่มสรุปไม่มีใครแกล้งใครได้นะจ๊ะจบ แจ้งสามารถทำได้จริงแต่หนึ่งนะคะติดไหม โทรติดไหมนะสองคนแจ้งต้องให้ข้อมูลตัวเองว่าเป็นใครมาจากไหนทำไมถึงแจ้งสามตมทุกประเทศถ้ามีคนแจ้งเขาจะต้องตรวจสอบข้อมูลเบื้องต้น ของผู้แจ้งและผู้กล่าวหาก่อนเพื่อยืนยันตัวตนจะไม่รับข้อมูลมั่วๆมาตรวจสอบผู้ถูกกล่าวหานะสี่ต้องให้ข้อมูลบุคคลที่กล่าวหาชื่อนามสกุลเครื่องบินนะไอสายบินเนาะหมายเลขพาสปอร์ตอืมห้าแจ้งตมต้องมีเหตุอันน่าสงสัยถ้าเป็นผู้ร้ายผู้ก่อทำความผิดหลบหนีต้องเป็นรัฐต่อรัฐนะคะถึงจะรับแจ้งอืมถ้าคำถามคือแล้วใครจะไปรู้ข้อมูลเหล่านั้นถ้าไม่ใช่คนภายใน และถ้ามีคนแจ้งจริงจะต้องเป็นคนที่สามารถติดต่อสื่อสารภาษากับตมได้เป็นอย่างดีนะคะนะ ไม่ใช่ผู้ร้ายไม่ใช่คนหลบหนีหรือทำความผิดกฎหมายคำถามคือ จะจะรับแจ้งเหรอ มันเสียเวลาเขาไหมอ่ะโทรไปหาตำรวจตามเช็คคนนี้ให้ทีแบบนี้เหรอเขาไม่ทำหรอกค่ะนะคะ เออ มันถึงน่าสงสัยว่าใครโทรไปแจ้งตมเพราะถ้าแจ้งตมต้องขอข้อมูลผู้แจ้งและผู้แจ้งต้องอยู่แล้วไงอืมต้องรู้แล้วไงว่าใครคนนั้นถึงจะมีข้อมูลส่วนตัวนะคะเขาได้ล่ะชื่อนามสกุลภาษา สายบินเลขพาสปอร์ตและมันไม่ใช่วัวที่บ้านหายแล้วไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่เดเมว่าสันเดนมาร์กอืมเรื่องตรวจสอบวีซ่าไม่จำเป็นต้องให้ใครโทรหรอกค่ะวีซ่าจะปลอมหรือไม่ปลอมตมเข้าตรวจเองได้ค่ะแล้วที่โดนกักตัวเพื่อตรวจสอบเพิ่มเติมเขาก็โดนกักกันเยอะแยะค่ะและก็แค่เดนมาร์กอืมเขายากหน่อยค่ะบางทีตมก็อาจจะสงสัยในวีซ่าที่ถือมาถ้าคุณต้องการเข้ามาทำอะไรในเดนมาร์กถ้าตมถามแล้วไม่ได้คำตอบตมต้องการเขาก็แค่ต้องการเวลาเพิ่มเติมในการตรวจข้อมูลและเอกสารทั่วไปให้ปลอดภัยนะคะในประเทศเขาอืมหรือติดต่อคนที่มารอรับเพื่อมาพูดคุยก็แค่นั้นแหละค่ะแม่ ก็แบบนี้แหละค่ะตมเขาตรวจสอบเองเขาทำตามหน้าที่อยู่แล้วไม่จำเป็นต้องมีคนแจ้งเด้อนะเว้ยขอบคุณแม่พลอยนะคะเออ คิดเหรอสนามบินน่ะต่อได้ง่ายก่อปั๊บติดปั๊บหนึ่งสองสามคอมพิวเตอร์ท็อตนั้นท็อตนี้นี่จริงจริงขอบคุณนะฮะอุ้ยเผือกเพื่อการศึกษาได้ความรู้เพิ่มเติมอีกแม่เอ้ยนะขอบคุณแม่พลอย